สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของเลขชุด2ตัวล่าง แบบ15ชุดตรง ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมา แบ่งปันให้ทุกท่านสำหรับ แนวทางงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ซึ่งในสูตรนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามา 10 งวดติดนะครับ งวดที่ 10 ที่ผ่านมานะครับหลัก 10 ล่าง นะแบบ 5 ตัวสูตรนี้ทำได้ 5 6 7 8 2 นะครับเด่น10 ล่างส่วนสูตร 2 เป็นสูตร หลักหน่วยล่างนะครับ แบบ 3 ตัวเดินดีนะครับทำได้ 8 9 1 นะครับ นำทั้ง 2 สูตรที่เดินดีนำมาจับประกบชุด 2 ตัว ก็เด่นที่ 15 ชุดเนาะ เราก็มาดูครับหลัก 10ที่เข้าหลัก 10 เลข 5 นะครับหลักหน่วยได้ 8 9 1 ที่เข้าหลักหน่วยเลข 9 นะครับ ถ้านำมาจับประกบชุด 2 ตัวก็จะเด่นที่ 15 ชุดนะครับสถิติสูตรนี้เดินมา 10 งวดติดครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดที่ออก 60 นะครับ ในงวดแรกครับหลัก 10 สูตรนี้ได้ 5 6 7 8 2 นะครับออก 60 เลขที่เข้าหลัก 10 คือเลข 6 นะครับ หลักหน่วยได้ 0 1 3 0 เข้าหลักหน่วยครับ ถ้าเราจับคู่ก็จะที่ 15 ชุดนะครับ งวดที่2นะครับหลัก 10 สูตรนี้ได้ 4 5 6 7 1 ครับ สูตร 2 ได้ 2 3 5 สูตร 2 เป็นสูตรหลักหน่วยเนาะ นำมาจับชุด2ตัวนะครับ ก็จะเด่นที่ 15 ชุดนะครับแต่ ท้ายคลิปผมจะมา จับชุด ให้ดูกันนะครับ นี่คือ สถิติเนาะที่สูตรเข้ามาใน 10 งวดที่ผ่านมานะครับ ออก 4 2 นะหลัก 10 ตัวที่เข้าคือเลข 4 หลักหน่วยตัวที่เข้าคือเลข 2 นะครับ ถูกเป็น2งวด ต่อมางวดที่ 3 ได้ 0 1 2 3 7 สูตร 2 ได้ 1 2 4 ออก 3 1 นะครับ ออก 3 1ถูกเป็น 3 งวดนะครับ งวดถัดมางวดที่ 4 ได้ 7 8 9 0 4 นะครับ หลักหน่วยได้ 902 จับชุด2ตัวได้ 89 ก็มาที่ชุดนี้นะครับ นี่ครับซึ่งจะมาแบบนี้เนาะถูกเป็น 4 งวด งวดที่ 5 นะครับสูตรที่ 1ทำได้ 1 2 3 4 8 สูตร 2 ได้ 1 2 4 ออก 2 1 นะครับ ถูกเป็น 5 งวดครับ งวดที่6ได้7 8 9 0 4สูตร2ได้6 7 9จับชุด2ตัวก็จะได้15ชุดนะครับ ก็ หลัก10ตัวที่เข้าคือ4หลักหน่วย ตัวที่เข้าคือ6นะครับออก4 6งวดที่7หลัก10ได้2 3 4 5 9หลักหน่วยได้5 6 8ออก2 8ครับ ออก2 8นะครับหลัก10ได้ที่2หลักหน่วยได้8งวดที่8ครับหลัก10ได้8 9 0 1 5ออก9 4เนาะหลักหน่วยได้1 2 4ออก9 4นะครับ ถูกเป็น8งวด งวดที่9หลัก10สูตรนี้ได้6 7 8 9 3หลักหน่วยสูตรนี้ได้6 7 9ออก3 7นะครับ ออก3 7เนาะ นี่ครับ ถูกเป็น9งวดงวดที่10ที่ผ่านมาหลัก10สูตรนี้ได้5 6 7 8 2หลักหน่วยได้8 9 1ออก5 9นะครับ ถูกเป็น10งวดติด วันนี้เป็นงวดที่11นะที่ผมจะมา จับ คู่ชุดให้ดูกันนะครับ สำหรับลูกศิษย์ที่ติดตามกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ10งวดติดทั้ง2สูตรเป็นสูตรปักหลัก10หน่วยล่างนั่นครับ สำหรับท่านสนใจงวดนี้มาดูครับ หลัก10ล่างงวดนี้ครับงวดที่11นะสูตรนี้นะครับ สูตรที่ผมมีน้องงวดนี้ทำได้1 2 3 4 8นะครับคำนวณออกมาได้1 2 3 4 8ส่วนสูตร2เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะแบบ3ตัวเดินดีนะครับซึ่งสูตรนี้ผมลงไว้แล้วเนาะสามารถที่จะไปดูได้ วันนี้ครับ ทำได้5 6 8 เด่นหน่วยล่าง งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียว60นะครับนี่คือสูตรที่ผมมีเนาะหลักหน่วยล่างแบบ3ตัวสูตรนี้ผม ทำสูตรลงให้ไปแล้วนะครับ วันที่11งวดนี้ทำได้5 6 8นะครับ หลักหน่วยงวดนี้ได้5 6 8ครับ มาทีนี้ผมจะนำ2สูตรนี้นะจะมาจับชุด2ตัวล่างให้ดูกันนะครับ หลัก10งวดนี้นะครับเด่นที่1 2 3 4 8นะครับนี่คือหลัก10งวดนี้หลักหน่วยได้5 6 8ครับ นี่คือหลักหน่วยล่างงวดนี้ นะครับ ทีนี้ผมจะนำ2โซนนี้นะ จะมาจับชุด2ตัวล่างมันจะเป็นชุดเด่นล่างวันนี้นะที่น่าลุ้นนะก็จริงอยู่ที่15ชุดจริงไหมมาดูกันครับมาลองจับชุด2ตัวล่างดูนะครับก็ ชุดแรกที่ได้เป็น15 16ต่อไป18นะครับ ในชุดที่มี2วันนี้ก็จะเป็น25 26 28นะครับ ในชุดที่มี3ก็จะเป็น35 36 38นะครับ ในชุดที่มี4งวดนี้เนาะ เด่นที่45 46 48ครับ ต่อมาในชุดที่มี8งวดนี้ก็เด่นที่85 86 88ครับ ลองนับดูครับก็จะอยู่ที่15ชุดเนาะ ได้15ชุดนะครับ ซึ่งใน15ชุดนี้ถ้าเรามีเลขวิ่งล่างตัวเดียวแม่นๆสามารถที่นำมาตัดชุดเด่นออกไปได้เนาะ นี่ครับถ้าเรานำเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะมาตัดก็จะน้อยลงไปอีกเนาะนี่คือ เลขชุด2ตัวล่างวันนี้นะครับ ก็เด่นที่15ชุดนะครับ นี่คือ25ชุด15ชุดตรงนะครับ15ชุดล่างตรงนะนี่คือปักหลัก นะ10หน่วยล่างวันนี้ นะครับ งวดที่แล้วครับหลัก10ล่างนะชน3สูตรได้5กับ6นะครับตัวที่เข้ากับ5เนาะมาที่หลัก10นะครับ ชนเด่น นะ3ตัวนะงวดแล้วเด่น10ล่าง3ตัวนะครับจะมี7มี5มี6ออก5 9เนาะงวดนี้นะครับที่ผม ลงให้ไปเนาะเด่น10ล่างวันนี้ มันเด่นที่2ตัวครับ เด่น10ล่างวันนี้มี2ตัวที่เด่นก็จะเป็น4กับ8นะครับถ้าเรานำเลขเด่นที่ได้10ล่างวันนี้เรามาตัด ก็เด่นที่ ชุดนี้8 5 8 6 8 8นะครับ ชุดที่มี4นะจะเป็น4 5 4 6 4 8นี่คือชุดเด่นล่างวันนี้ครับ นำตัวเด่น10ล่างที่ได้วันนี้มาตัดเนาะ2ตัวเด่น10ล่างวันนี้จะเป็น4กับ8นะครับ ชุดเด่นล่างวันนี้เนาะ ประเด็นที่85 86 88ครับ45 46 48ประมาณนี้เนาะ ถ้านำเลขวิ่งล่างตัวเดียวที่ลงให้ไปนะที่ได้จากสูตรใหม่งวดนี้เนาะซึ่งได้เลข4ครับถ้าเรานำเลข4ที่เป็นสูตรวิ่งล่างมาตัดเนาะก็จะเหลือแค่นี้3ชุดนี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับอันนี้คือแนวทาง นะครับนี่คือสูตรที่ผมมีเนาะนำไปพิจารณาดูนำไปเทียบกับสูตรที่เรามีนะครับ สูตรของผมนะทำได้ประมาณนี้วันนี้ครับที่น่าสนใจ เลขล่างนะครับ นี่คือแนวทางวันที่16 ตุลา สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านสวัสดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ